กลุ่มเกษตรกรทำนาหนองห้าง ดำเนินกิจกรรมเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับสมาชิกในการปลูกข้าว โดยการจ่ายเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อใช้ในการผลิตข้าว เช่น รถเกี่ยวข้าว รถปักดำ รวมทั้งมีการรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกเพื่อการแปรรูป ผลผลิตจากสมาชิก ขั้นตอนการเพาะกล้าสำหรับเตรียมปักดำ
กระบวนการผลิตเนี่ยเราใช้เทคโนโลยี อย่างไรบ้างครับในกระบวนการผลิตระยะเวลากี่วันในการงอกครับผม
ครับ ก็คือกลุ่มเกษตรกรทำนาหนองห้างนะครับ ซึ่งเรา เราได้รับเงินกู้จากโครงการ โครงการ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรให้ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับเพื่อการถึงการตลาดนะครับซึ่ง ในในปัจจุบันนี้นะครับเกษตรกรที่ทำนานะครับเกษตรกรที่ทำนานั้นจะมีจะเป็นมีแต่ผู้สูงอายุนะครับฉะนั้นแล้วทางกลุ่มก็เลยดูว่าเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาช่วยกับเกษตรกรในในการทำนาให้ง่ายขึ้นนะครับก็เลย มีแนวความคิดว่าจากโครงการที่เราได้มานั้นเราก็น่าจะ หา แนวทางในการที่จะจะอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับให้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 สมกับเป้าหมายของโครงการก็คือใช้เทคโนโลยี แทนแรงงานคนนะครับเพื่อให้การทำนาได้มีประสิทธิภาพดีขึ้นครับผม
ครับผมนะครับตัวนี้นะครับคือ อ่า
คือแกบครับแกบข้าว
ที่แกบแกบข้าวนะครับแกบข้าว
แกบข้าวนะครับแกบจากข้าวนะครับเราจะใช้แกบจากจาก อ้อยไม่ได้ครับต้องใช้แกบจากข้าวนะครับซึ่ง ในการเพาะนั้นนะครับ เราจะมีเครื่องโรยแกบเครื่องโรยเมล็ดพันธุ์แล้วก็โรยแกบสำหรับปิดนะครับปิด ในการโรยแกบนั้นนะครับกล้าข้าวกล้าที่เรา ที่เรานำมาโรยนั้นนะครับเราจะแช่ไว้หนึ่งคืนและหุ้มไว้อีกหนึ่งคืนนะครับแล้วแล้วก็นำมาโรยหลังจากโรยแล้วเราจะบ่มบ่มไว้ที่นี่
อืมครับ
หนึ่งคืน แล้วก็นำไปเลี้ยงที่แปลงนาแปลงกล้านะครับเลี้ยงที่แปลงกล้าอีกสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
นะครับแล้วก็ นำมาปักดำ
โอ้ครับผมนะครับนี่คือกระบวนการผลิตนะครับ
นะครับ
การเพาะกล้านะครับของกลุ่มนะครับโดยใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาใช้แทนแรงงานนะครับแล้วเวลาการงอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าวัน
ครับ
นะครับสิบห้าวัน
การเลี้ยงการเลี้ยงการเลี้ยงกล้าสิบห้าวัน
ครับ
ไม่เกินยี่สิบวันนะครับเราไปปักดำ
ครับผม ครับผมนะครับเดี๋ยวรอนะครับอีกประมาณสักสิบก้างอกนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามในเรื่องของการปักดำนะครับโดยใช้รถ
ดำนา
รถดำนา